สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บรรยากาศยามแลงนะฮะ โอ้ยกี้ซียูก็เฝ้าร้านให้กับคุณปุ้ยนะฮะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะไปทำงานครัวนะครับ เอฟ ซี นี่ก็งัวควาย นะครับของคุณน้าเพิ่นก็จูงลงไปนะ เอฟ ซี นู่นนู่น ผมก็นอนเฝ้าร้านตรงนี้นะครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวปุ้ยเขาก็จะทำอาหารการกินไปเลยนะครับ สลับสับเปลี่ยนงานกัน นะครับ ว่าจะไป ทำภารกิจอะไรต่อนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับ เอฟ ซี ก่อนเคย เคยรักคนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ
ถ่ายกล้องเหรอ สวัสดีค่ะ
ไป พา เอฟ ซี ไปดูการ นึ่งข้าว ดูการทำงานพวมแรง
ลุกขึ้นมาลุก
หรือทำอะไร
ลุกขึ้นมา ตามมา
ตามมาทำไม
ว่าฉันต้องขนของกลับ
เธอขนอะไรเหรอ
เยอะแยะ
เธอขนของไปไหนอ่ะ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ โอ้ยไม่ไหว โอ้โห ไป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  ใส่ท้ายมอไซค์นี่มะ อึ๊บ อืม ดึบดืดดืด ดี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  ไปไหนแล้วน้องสาว
ไปข้างหน้าจ้ะพี่ชาย
นี่ ขึ้นมาเลยจ้ะ โอ้ยโทน นอนสบายเลยนะลูกพี่
<laughs> ไม่หลบด้วย
<laughs> โทน หลบรถ
โดน <laughs> โดนไม่หลบ
และไม่ไหวละจริงๆ ถึงนั้นคนจะตาย รึบ ไปส่งเธอ อายมาส่งทาง
อันอันจะวิ่งไปแล้วแหละมันจะวิ่งไปแล้ว
ใครจะวิ่งไปไหน
มันจะวิ่งไปแล้วมันจะวิ่งไปแล้วแหละ
ใครวิ่งไปไหนใครวิ่งไปไหนใครวิ่งไปไหน
ไม่มีใครอยู่ร้าน
อ๋อจะไปเฝ้าร้านให้
ไปลอยยิงขนม
อ๋อ อ่ะเป็นไงลูกพี่ สวัสดีครับ อ่ะงั้นเธอก็ ปฏิบัติภารกิจกันเปิดน้ำใส่โอ่งด้วยเด้อทั้งนั้นเดี๋ยวพ่อเฝ้าร้านก่อนนะครับ
แม่ดูแต่มันปีนจนเปื้อนไปแล้วข้างบนเนี่ยจริงๆขึ้นไปหัว
อืม
มันกระโดดลงมาแม่
ทำไง
ตอนมันกระโดดลงมามันทำเลย ดูก็นอนไปอยู่มันกระโดดลงมาปุ๊บอย่างนั้นเลย
อืม เอาได้ไปแช่ให้แม่หน่อยแล้ว
<laughs>
เอาถ้วยจานทุกอย่างแช่ให้แม่หน่อย
ครับดีครับ เหนื่อยเหรอ
เดี๋ยวปูไปมาเปล่า
เหนื่อย เหนื่อยเหรอ
ดูกระเป๋าดูกระทุง
เออ
เอาไปแช่แม่
เออ
อืมทำไมกระถุงมันบวมจังอะ มันกินอะไรมา
โอเค bye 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 งั้นเดี๋ยวพ่อจะไปร้านก่อน bye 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 bye
เราไม่กล้าตบแล้ว
bye โอ้ เอา <coughs> อันนี้จานร่วง เดี๋ยวผมก็ทำหน้าที่ เฝ้าร้านก่อนนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศยามเย็นเป็นเช่นนี้แหละ พระอาทิตย์ใกล้ตก นะครับเมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อย เรื่อยเรื่อยเอื่อย โอ้โอ้พระเจ้า นะครับว่าจะ ตัดหญ้าเอ้ยทำไมมันรู้สึกเมื่อยเมื่อยอีกแล้วโอ้ ปวด เอ็น รู้สึกล้าๆนิดหนึ่งก็เลยโอ้พักก่อนนะครับ เอฟ ซี นั่งพักดีกว่าแป๊บหนึ่งนะอืม ปึ๊บ เอ็นหลัง นั่งคุยกันกับ เอฟ ซี สักหน่อย ว่า เป็นยังไงกับภารกิจของพวกเรา อืมอืม นอนรอลูกค้านะฮะ นอน เธอสาวเธอสวยผมจึงได้นอน พอเธอไม่สวยผมเลยไม่นอน <laughs> รอพักผ่อนดีกว่านะครับ เมื่อยๆนิดนึงนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เธอมองเธอสวยเธอจึงได้มอง